สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการเกาะติดสถานการณ์ COVID-19 ของจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็เราก็จะพบกันเป็นประจำทุกวันอังคารนะครับ เราก็จะมาให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับโควิดนะครับ ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับทันตแพทย์รณยุทธเกิดแสงรัตน์ครับ
ค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงจีรภาเพ็ญจันทร์ค่ะ
ครับ ก็เราก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโควิดเนาะก็วันนี้จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางออกนอกประเทศนะครับ ซึ่งปกติการออกนอกประเทศเนี่ยเราก็ต้องใช้เป็นพาสปอร์ตนะครับในในสถานการณ์ปกติ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีโรคระบาดนี้อยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็นอกจากการที่เราต้องใช้พาสปอร์ตแล้วก็ต้องมีอย่างอื่นอีกครับผม
ค่ะ ก็คือวัคซีนพาสปอร์ตนั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นเอกสารรับรองของผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบตามกำหนดแล้วนะคะ ซึ่งสามารถใช้สำหรับประกอบการเดินทางต่างประเทศได้ ซึ่งจะออกให้เป็นรายบุคคลเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถที่จะใช้ร่วมกันเป็นหมู่คณะได้ค่ะ
ครับผมในส่วนของเด็กนะครับก็ต้องมีเอกสารรับรองแยกออกไปนะครับ โดยเป็นผู้ปกครองนะครับ เป็นผู้ลงลายมือชื่อในเอกสารแทนนะครับ ในกรณีที่เด็กอายุต่ำกว่า เจ็ด ปีครับ
ค่ะสำหรับผู้ที่ไม่สามารถอ่านออกหรือเขียนได้นะคะ ก็จะใช้วิธีการพิมพ์เป็นลายนิ้วมือแทนนะคะสำหรับการเดินทางทั่วโลกใน หกสิบเจ็ด ประเทศนะคะ ก็อาจจะไม่จำเป็นที่ต้องจะต้องใช้วัคซีนพาสปอร์ตที่เป็นเล่มสีเหลืองๆนะคะ แต่ว่าสามารถที่จะใช้เป็น อี ยู Digital COVID Certificate หรือ อี ยู ดี ซี ซี บนระบบของหมอพร้อมได้เลยค่ะ
ใช่ครับ ตัวนี้ก็คือเข้าไปใน ไลน์ แอดแล้วก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองเลยครับ
ค่ะ
แต่สำหรับการเดินทางนอกประเทศ หกสิบเจ็ด ประเทศนี้นะครับ ก็มีความจำเป็นนะครับที่ต้องใช้วัคซีนพาสปอร์ต ซึ่งคือเป็นเล่มสีเหลืองตามที่เห็นในภาพนี้นะครับ
ค่ะ
แล้ววัคซีนพาสปอร์ตเนี่ย ถ้าเราอยากทำต้องทำยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับวิธีการขอวัคซีนพาสปอร์ตนะคะ สามารถทำได้ สอง วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือการขอวัคซีนพาสปอร์ตในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ซึ่งสามารถทำได้ในระบบหมอพร้อมนะคะ โดยโหลดแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะคะ แล้วเข้าไปที่ International Certificate นะคะ จากนั้นเราต้องกรอกข้อมูลทุกอย่างให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะได้เป็นเอกสารรับรองที่มี คิว อาร์ Code แสดงค่ะ
ครับผม ซึ่งตัว คิว อาร์ Code ตัวนี้ก็จะใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับในการอนุมัติเนาะส่วนที่สองนะครับสำหรับการทำวัคซีนพาสปอร์ตนะครับสำหรับชาวชัยภูมินะครับ ตัวนี้ก็สามารถยื่นเรื่องได้นะครับที่สามจุดใหญ่ๆเลยนะครับก็คือหนึ่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิครับ
ค่ะ จุดที่สองก็คือโรงพยาบาลชัยภูมิค่ะ
ครับและจุดที่สามคือโรงพยาบาลภูเขียวเฉลิมพระเกียรตินะครับ
ค่ะ สำหรับสิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็คือมีทั้งหมดสามอย่างนะคะ ก็คืออันแรกเลยก็คือเป็นสำเนาหนังสือเดินทางนะคะ
ครับส่วนที่สองก็คือเป็นใบรับรองการฉีดวัคซีนครับผม
ค่ะ สำหรับใบรับรองการฉีดวัคซีนนะคะ แนะนำอย่างนี้ค่ะ คือหน่วยบริการที่เราไปรับบริการนะคะ จะต้องลงข้อมูลหรือบันทึกข้อมูลการได้รับวัคซีนแล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งนั้นทั้งนี้แนะนำให้ถามหน่วยบริการที่เราไปรับบริการก่อนนะคะ ค่ะ สำหรับข้อที่สามก็คือจะต้องเป็นค่าเล่มพาสปอร์ตนะคะ ก็จำนวน ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งเล่มค่ะ
ซึ่งก็ตรงนี้ก็การจัดทำวัคซีนพาสปอร์ตเนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณเจ็ดวันทำการนะครับนับจากวันที่ยื่นเอกสารครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวัคซีนพาสปอร์ตในตอนนี้นะคะ เราก็รู้คร่าวๆแล้วว่าในการทำวัคซีนพาสปอร์ตไม่ว่าจะเป็นวัคซีนพาสปอร์ตเล่มเหลืองนะคะ หรือถ้ากรณีที่เราจะเดินทางไปทั้งหมด หกสิบเจ็ด ประเทศ ก็ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เล่มเหลือง แต่เราสามารถที่จะขอผ่านระบบ อี ยู ได้ในระบบของหมอพร้อมนั่นเองค่ะ ก็จะง่ายและก็สะดวกมากขึ้นค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ สาระในเรื่องของวัคซีนพาสปอร์ตก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนครั้งหน้าเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ